ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาลองสอนทำ อาร์ โอ วี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังทำไม่ได้นะครับ ผมจะลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็เห็นมีคนเข้ามาเม้นต์นะครับ ของเขาใช้ Redmi เก้า นะครับ ก็ผมจะมาลองดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตอนที่ผมยังโหลดไอตัว Turbo ดี เอ็น Turbo ไม่ได้นะครับ ผมก็ไปลองนะครับ กดลบ อาร์ วี นะครับ กดบังคับหยุดนะครับ ล้างอะไรให้หมดเลยนะครับ กดลบแล้วติดตั้งใหม่นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปในตัวเกมนะครับ ตัวเกม อาร์ วี นะ ให้เรานะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วอัพตัว patch เกมนะให้ได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมอัพประมาณนั้นนะ แล้วก็นะครับ มาโหลด DN-Turbo นะครับ ของผม Android สิบเอ็ด นะ ผมก็จะโหลดตัว DN-Turbo สองจุดห้า ของใคร Android สิบ หรือ Android เก้า นะครับ น่าจะเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ก็ของผม Android สิบเอ็ด นะครับ ผมก็กดโหลด DN-Turbo อันนี้ไป หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนครับมาโหลด Es-file-explorer นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งสองโปรแกรมนี้เลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค หลังจากโหลดนะครับ ให้คุณนะครับทำการติดตั้งนะครับ ตัว Es-file-explorer นะครับ กดติดตั้งไปเลยก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ หลังจากนั้นของผมมันจะตรวจสอบนะครับ ก็ทำการกดตกลงไปนะครับ แล้วทำการกดเปิดนะครับ ก็กดตกลงอนุญาตนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็ยกเลิก ทำการกดเข้ามาที่ตรงนี้ ดาวน์โหลด DN-Turbo ติดตั้งนะครับ การตั้งค่า เปิดตรงนี้นะครับ กดติดตั้ง DN-Turbo ไปนะครับรอสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็ตรวจสอบไฟล์แป๊บนึงนะครับ ก็ตรวจสอบเสร็จผมก็กดตกลง เปิด อนุญาตนะครับ นี่ครับ บางคนเขาบอกว่ามันไม่ได้นะครับ ก็ทำการกด อ่า ผมจะทำการกดออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกดปัด อี เอส File นะครับ ปัดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปที่ข้อมูลแอปนะครับ บังคับหยุด แล้วก็ลบ เข้า อี เอส File ทีหนึ่งนะครับ โอเค กดดาวน์โหลด ตรงนี้ติดตั้ง ติดตั้ง เราตรวจสอบสักครู่ กดตกลง กดเปิดนะครับ อนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมลองไอ้นี่ใหม่นะ เอ่อ ปัด Es file ทิ้งด้วย บังคับหยุด อ่า ล้าง cache ล้างข้อมูล ลบ จะลบออกนะครับ เข้ามาที่ Es file นะครับ บังคับหยุด ล้างข้อมูล ตกลง อนุญาต เริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็นี้ storage แล้วก็ D N Turbo ยกเลิก ติดตั้ง ติดตั้ง กดเปิดเลยนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วกดนี่ไปนะครับ อนุญาตนะครับ แล้วก็มาอนุญาตอีกทีนึงที่ D N Turbo กดเปิด กดถอยหลังนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วกด หกสิบ เอฟ พี เอส Thailand แล้วกดใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ อนุญาต แล้วกด Unlock เลยครับ ถ้าโฆษณาขึ้นก็คือได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็กดออกไปได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็เม้นต์กันมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกนะครับ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย